สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 331 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนเขาได้เข้าไปในหม้อเรียบร้อย แล้วก็ กำลังเจอเปลวสุริยสวรรค์ที่เป็นดอกบัวนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 331 กำจัด จิตวิญญาณโจหยวนนั่งอยู่บนยอดเขาสีแดงเข้ม พลังจิตวิญญาณของเขาแผ่ขยายออกไป หยุดดอกบัวเพลิงสีทองที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอย่างช้าๆ ก่อนที่จะดึงเข้ามาหาเขา ดอกบัวเหล่านั้นลอยวนอยู่รอบตัว มีดอกบัวเพลิงสีทองมากกว่า 20 ดอกอยู่รอบๆตัวเขาแล้ว แต่การใช้จิตวิญญาณของเขาเพื่อคว้าและดึงดอกบัวนั้นยุ่งยากเกินไป ตามการประมาณของโจหยวน เขาน่าจะเก็บดอกบัวได้มากที่สุด100 ดอกเท่านั้น หากมากกว่านี้ก็จะสร้างสถานการณ์ที่ยากลำบากให้กับตนเอง เขาจะไม่มีสมาธิเหลือไว้ทำอย่างอื่นอีก โชคดีที่ดวงจิตวิญญาณของยี่ซิวซุยบินอยู่เหนือเขาในเวลาต่อมา ร่มทองแดงสีแดงพร้อมแล้ว ด้วยการโบกมือ แสงสีแดงก็พุ่งเข้าหาโจหยวน จิตวิญญาณโจหยวนสั่นไหว แสงสีแดงเข้มหยุดลงตรงหน้าเขา เขาหันไปมองเห็นร่มสีแดงเข้มอยู่ภายในแสงนั้น พื้นผิวของร่มนั้นเรียบเนียนราวกับกระจก มันทำมาจากไม้อย่างชัดเจน มันดูราวกับว่าถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจากทองแดง นี่คือร่มทองแดงสีแดงเหรอ โจหยวนรู้สึกอยากรู้ จิตวิญญาณของเขาบินขึ้นไปรอบร่มและเปิดมันออก แสงสีแดงจางๆโปรยลงมาในทันที มันได้ห่อหุ้มจิตวิญญาณ ความร้อนรอบๆลดลงอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าแสงสีแดงได้ปิดกั้นมันเอาไว้ โจหยวนหมุนร่มไปที่ดอกบัวเพลิงสีทอง 20 ดอกที่อยู่รอบตัวเขา ดอกบัวเพลิงถูกดูดเข้าไปหาร่มในทันที โดยเปลี่ยนรูปร่างเป็นเปลวเพลิงเล็กๆขณะที่มันลอยเข้าไปใกล้ ไหลไปที่ขอบร่ม สร้างภาพอันงดงาม ใบหน้าโจหยวนมีสีหน้ายินดีอย่างไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าการดึงเปลวเพลิงของดอกบัวสีทองด้วยมือจะไม่ทำให้พลังจิตวิญญาณของเขาหมดไปมาก แต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่ดี เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ร่มทองแดงสีแดงทำให้การรวบรวมดอกบัวเพลิงทำได้ง่ายกว่าเดิม เขาคาดว่าร่มทองแดงสีแดงเข้มนี้น่าจะสามารถเก็บดอกบัวเพลิงสีทองได้มากกว่า100 ดอกในคราวเดียว ไม่น่าแปลกใจเลยที่ร่มเป็นสิ่งจำเป็นในพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ อีกนานแค่ไหนที่เราจะสามารถจัดหาให้แก่ทุกคนได้ โจหยวนถาม เมื่อทุกคนมีร่มทองแดงสีแดงแล้ว พวกเขาจะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในหม้อเพลิงสวรรค์ มีเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์จำนวนจำกัดในแต่ละสถานที่ พวกเขาจะต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อรวบรวมเพิ่มเติม ยี่สิวซุยตอบว่า เราได้สร้างไปแล้วมากกว่า 300 ชิ้น ดังนั้นน่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันในการเตรียมให้สมาชิกแต่ละคน นอกจากนี้ข้ายังมาแจ้งด้วยว่า ขั้นตอนการรวบรวมเพลิงกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ โจหยวนมองตามสายตาของนาง พบบอลสีแดงขนาดใหญ่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในหุบเขาเบื้องล่าง บอลนี้สร้างมาจากไม้ทองแดงสีแดง และหินสีแดง เมื่อมองจากระยะไกลจะดูเหมือนลูกบอลสีแดงขนาดใหญ่ นี่คือการเก็บรวบรวมเพลิง โจหยวนพยักหน้า ดำเนินการสร้างต่อไปเลย ผู้ที่ได้รับร่มทองแดงสีแดง สามารถเริ่มกางและรวบรวมเพลิงสุริยะสวรรค์ได้เลย แล้วศาลาเพลิงล่ะ ยี่สิวซุยถาม โจหยวนกล่าวว่า เราสังเกตการณ์กันอย่างสงบก่อนดีกว่า พวกเขาเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่ง เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอให้พวกเขาลงมือก่อน เมื่อนั้นเท่านั้น เราจึงจะหาช่องทางเอาชนะเขาได้ ศาลาเพลิงนั้นแข็งแกร่งกว่าศาลาวายุมาก ไม่มีข้อได้เปรียบเลยหากเริ่มโจมตีก่อน ยี่สิวซุยพยักหน้า เมื่อไม่มีอะไรจะรายงานอีก นางจึงหันหลังกลับและกระโดดลงไป กลับไปที่สมาชิกศาลาวายุคนอื่นๆ เร่งให้พวกเขาสร้างบอลรวบรวมเพลิง และร่มทองแดงสีแดง โจหยวนเงยหน้าขึ้นมองไปในระยะไกล ขณะดวงตาของเขาหลีลง อาจดูเหมือนสงบในตอนนี้ แต่ภายใต้ความสงบนั้นพายุกำลังก่อตัว ตลอดครึ่งวันถัดมาไม่มีการต่อสู้ใดๆเกิดขึ้นในหม้อเพลิงสวรรค์ ร่มทองแดงสีแดงเข้มสร้างเสร็จมากขึ้นเรื่อยๆ และได้แจกจ่ายให้กับสมาชิกศาลาวายุอย่างรวดเร็ว หัวหน้าศาลา ขั้นตอนการก่อเพลิงสำเร็จแล้ว เมื่อได้ยินเสียงอันแสนสุขนี้ ดวงตาของโจหยวนก็ฉายแวบแห่งมีความสุขออกมา ร่างของเขาเคลื่อนไหวปรากฏตัวขึ้นที่หุบเขา เขามองไปด้านหน้า ลูกบอลสีแดงขนาดใหญ่กว้างหลายสิบฟุตปรากฏให้เห็น เทเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ลงไปได้เลย โจหยวนโบกมือ ตามคำสั่งของเขา ร่างจำนวนมากปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วรอบๆลูกบอลสีแดงนั้น ร่มทองแดงสีแดงของพวกเขาชี้ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ก่อนที่จะหุบลง เปลวเพลิงสีทองพุ่งออกจากร่มไปที่ปลายของมัน มันได้เทเพลิงนั้น เข้าไปในลูกบอล นั่นคือขั้นตอนการรวมเพลิง ชึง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 ฉี เมื่อเปลวเพลิงโหมกระหน่ำมากขึ้นเรื่อยๆ เปลวเพลิงสีทองก็เริ่มลุกไหม้ ทองแดงสีแดงเข้มที่อยู่โดยรอบเปลี่ยนเป็นสีแดงจัด แต่ความร้อนไม่ได้แผ่กระจายเนื่องจากคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อน โจหยวนลอยไปข้างหน้า ส่งเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์จำนวนไม่กี่สิบดวงที่เขาเก็บรวบรวมไว้ในร่ม ไปยังบอลรวบรวมเพลิง เมื่อเพลิงภายในลุกโชติช่วง แววแห่งความสุขก็ปรากฏชัดในใบหน้าของสมาชิกศาลาวายุหลายพันคน ยิ่งเปลวเพลิงยิ่งใหญ่เท่าใด พวกเขาก็จะยิ่งได้รับเพลิงสุริยะสวรรค์มากขึ้นเท่านั้น เอ๋แต่ขณะนั้นเองจู่ๆโจหยวนก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังจุดหนึ่งบนท้องฟ้าไกล พร้อมกับโบกมือและพูด ระวังตัวด้วย จิตวิญญาณหลายพันคนเข้าสู่สภาวะตื่นตัวในทันที เมื่อสิ่งนั้นเข้ามาใกล้ ดวงจิตวิญญาณประมาณ 1,000 ดวงปรากฏกายขึ้นบนท้องฟ้าไกล พวกเขามาจากศาลาเพลิง ที่ด้านหน้าสุดเป็นกลุ่มที่มีบุคคลคุ้นเคยอยู่คนหนึ่ง เขาคือรองหัวหน้าศาลาชื่อว่าวางเฉิน จิตวิญญาณโจหยวนลอยขึ้นสู่อากาศอย่างช้าๆ พร้อมกับท่าทางเย็นชาในดวงตาขณะที่เขามองดูวางเฉินและกล่าว ศาลาเพลิงคิดว่ากลุ่มเล็กๆเช่นเนี้ยจะสามารถรับมือกับศาลาวายุทั้งหมดได้งั้นเหรอ หวางเฉินจ้องมองโจหยวนด้วยความดูถูกขณะที่เขาตอบว่า หัวหน้าศาลาโจหยวนช่างเป็นห่วงพวกเราเหลือเกิน ข้ามาที่นี่ตามคำสั่งของหัวหน้าศาลาเท่านั้น หัวหน้าศาลาของเราต้องการให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง หากศาลาวายุของเจ้าให้ดอกบัวเพลิง100,000 ดอกแก่เรา ศาลาเพลิงของเราก็จะไว้หน้าเล็กๆให้กับพวกเจ้า คำพูดที่ยิงพยองของหวางเฉินทำให้ใบหน้าสมาชิกศาลาวายุโกรธขึ้นมาในทันที ดอกบัวเพลิง100,000 ดอก ศาลาเพลิงช่างโลภมากเกินไปหน่อยหรือเปล่า นี่เทียบเท่ากับการทำให้ศาลาวายุนั้นทำงานฟรีๆ โจหยวนจ้องมองหวางเฉินแต่ไม่ได้แสดงความโกรธออกมา เขาหัวเราะและพูดว่า รองหัวหน้าศาลาหวางเฉิน เจ้าลงมาคุยกับพวกเราหน่อยดีกว่าไหมล่ะ หวางเฉินหัวเราะเยาะ หัวหน้าศาลาโจหยวน หวังว่าเจ้าคงไม่ลืมชื่นชมความมีน้ำใจของพวกเรา นี่เป็นโอกาสสุดท้าย ไม่เช่นนั้น ครั้งหน้าคงไม่ใช่พวกเราเพียงไม่กี่คนมาที่นี่ แน่นอนว่าเขาจะไม่เข้าใกล้ พวกเขาเพียง 1,000 คนจะเอาชนะศาลาวายุทั้งศาลาได้อย่างไร ระยะห่างนี้ปลอดภัยที่สุด สามารถเลือกที่จะถอยหรือเดินหน้าต่อโดยไม่มีแรงกดดัน โจหยวนส่ายหัว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูก สีหน้าหวางเฉินมืดมนลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ในที่สุดเขาก็สามารถระงับความโกรธลงได้ เขารู้ว่าโจหยวนกำลังทำสิ่งนี้อย่างตั้งใจ หากเขายอมต่ออารมณ์ของตนเอง เขาเข้าใกล้มากเกินไป โจหยวนจะต้องจัดการพวกเขาให้หมดสิ้น เพื่อตัดพลังโดยรวมของศาลาเพลิงอย่างแน่นอน โจหยวนส่ายหัวด้วยความผิดหวัง เขาไม่สามารถยุ่งกับหวางเฉินได้อีกต่อไป และหันไปมองสมาชิกศาลาวายุแทน ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการรวบรวมเพลิงสุริยะสวรรค์ให้ได้มากที่สุด เขารู้ว่ากลุ่มของหวางเฉินถูกส่งมาที่นี่โดยลู่เซียวเพื่อคอยจับตาดูพวกเขาเอาไว้ เดิมทีเขาเชื่อว่าลู่เซียวจะใจร้อนอยากก่อปัญหา แต่ดูเหมือนว่าลู่เซียวจะยังสามารถรักษาความสงบของเขาไว้ได้ เป็นไปได้ว่าศาลาเพลิงจะไม่โจมตีก่อนที่จะเตรียมร่มทองแดงสีแดงเข้มให้กับสมาชิกทุกคนเสร็จ เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกศาลาวายุแม้แต่คนเดียวหลบหนีไปได้ แต่โจหยวนก็ไม่ได้หวาดกลัว เขาเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ และเพียงแค่รอโอกาสที่เหมาะสม ส่วนใครจะเป็นผู้ยืนหยัดคนสุดท้าย ทุกคนจะได้รู้หลังจากการต่อสู้เสร็จเท่านั้น ภายใต้การบังคับบัญชาของโจหยวน สาราวายุได้ทิ้งสมาชิกไว้ 1,000 คนเพื่อคอยจับตาดูกลุ่มของหว่างเฉิน ในขณะที่คนอื่นๆแยกย้ายกันอย่างรวดเร็ว เพื่อรวบรวมเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ แม้ว่าดอกบัวเพลิงสีทองจะลอยลงมาจากด้านบนอย่างต่อเนื่อง แต่ดอกบัวหลายพันดอกก็สามารถกวาดล้างบริเวณโดยรอบได้อย่างรวดเร็ว ลูกบอลรวบรวมเพลิงก็กำลังเติบโตและสว่างขึ้นเรื่อยๆ หลังจากรวบรวมเพลิงสุริยะสวรรค์ทั้งหมดในพื้นที่ใกล้เคียงไปแล้ว โจหยวนก็โบกมือโดยไม่ได้สนใจกลุ่มของหว่างเฉิน ขณะที่เขาพาสมาชิกสาราวายุไปยังที่อื่นๆ เพื่อรวบรวมเพลิงสุริยะสวรรค์ จิตวิญญาณหลายร้อยคนซึ่งถือล่มทองแดงสีแดงบินผ่านไป แม้แต่บอลรวมเพลิงก็ยังถูกยกขึ้นมาด้วยความพยายามร่วมกันของจิตวิญญาณจำนวนมาก สีหน้าวางเฉินมืดมนลง เมื่อตระหนักได้ว่าเขาถูกเพิกเฉย ในที่สุดเขาก็โบกมือขณะที่รอยยิ้มประหลาดและเย็นชาปรากฏจากริมฝีปากของเขา ติดตามพวกมันไป และอย่าลืมรายงานตำแหน่งของพวกเรา ให้หัวหน้าทราบอยู่เสมอ ตอนนี้พวกมันสามารถรวบรวมได้มากเท่าที่ต้องการ แต่สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์จากการทำงานของพวกมัน ก็จะตกอยู่ในมือของพวกเรา เมื่อแผนของหัวหน้าของเราเสร็จสมบูรณ์ โจหยวนจะต้องร้องขอความเมตตาแน่นอน จิตวิญญาณหลายพันคนบินผ่านไป ขณะที่ดอกบัวสีทองที่ร่วงหล่นลงมาอย่างช้าๆบนท้องฟ้า และเปลวเพลิงก็ได้ไหลออกมาจากรอยแตกบนพื้นดิน ก็ได้ถูกเก็บออกไปด้วยเช่นกัน โจหยวนยืนอยู่กลางอากาศขณะจ้องมองใจกลางกลุ่ม เปลวเพลิงสีทองที่ลุกโชนอยู่ภายในนั้นใหญ่ขึ้นและร้อนขึ้นจำนวนดอกบัวเพลิงสีทองทั้งหมดที่รวบรวมได้นั้นเกินหมื่นดอกแล้ว เมื่อพิจารณาถึงความเร็วในการเก็บรวบรวมนี้ โจหยวนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ แต่ในไม่ช้าเขาก็หันไปมองด้านหลัง ซึ่งวางเฉินไม่กล้าเข้าใกล้เกินไปนั้นกำลังติดตามพวกเขาอย่างใกล้ชิด พร้อมกับกลุ่มจิตวิญญาณประมาณ 1,000 คนจากศาลาเพลิง ความเย็นเยือกแล่นผ่านดวงตาโจหยวน เขารู้ว่าวางเฉินกำลังจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่มีความรู้สึกแวบหนึ่งว่ามีบางอย่างผิดปกติ จู่ๆโจหยวนก็ได้ถามขึ้น ซิวซุย เราเข้ามาในหม้อเพลิงสวรรค์มานานแค่ไหนแล้ว ยี่ซิวซุยตอบ ผ่านไปเกือบวันแล้ว โจหยวนเคาะนิ้วเบาๆในอากาศขณะกล่าวช้าๆ จนถึงตอนเนี้ยแม้ว่าพวกเขาจะมีสมาชิกมากมาย แต่ศาลาเพลิงก็ควรจะมีล่มทองแดงสีแดงอย่างครบครันแล้วไม่ใช่เหรอ ยี่สิวซุยพยักหน้า ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วเหตุใดเราจึงยังไม่เห็นสัญญาณใดๆของกองกำลังหลักของศาลาเพลิงล่ะ โจหยวนดวงตาเปล่งประกายในความคิด ยี่สิวซุยตกตะลึงเมื่อแววตาของนางแสดงความกังวลออกมา แน่นอนว่าศาลาเพลิงควรจะมากำจัดพวกเขาในทันทีหากพวกเขามีอุปกรณ์ครบ ทำไมจนถึงตอนนี้ถึงไม่มีสัญญาณใดๆ นอกจากส่งสมาชิกพันคนมาสังเกตการพวกเขากัน ลู่เสียวกำลังวางแผนอะไรอยู่ ดวงตาโจหยวนกระพริบด้วยความคิด ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็พูดว่า ไม่ว่าแผนของลู่เซียวจะเป็นอย่างไร เราจะกลืนกินกลุ่มของหวางเฉินก่อน กลุ่มนี้ยังคงบินวนเวียนไปต่อหน้าต่อตาเขา จะเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าเขาไม่กำจัดออกไป ยี่สิวซุยยกคิ้วขึ้น แต่หวางเฉินระมัดระวังตัวมาก และรักษาระยะห่างระหว่างเรา เมื่อเราแสดงสัญญาณของการจะโจมตี เขาก็จะถอนตัวหนีในทันที ก่อนที่จะกลับมาติดตามเราเมื่อเราหยุด โจหยวนหัวเราะเบาๆ ถ้าอย่างนั้นเราจะตัดการล่าถอยของพวกเขา ไม่ให้พวกเขามีโอกาสหนีอีกเลย ยังไงเหรอ ขนตายาวของยี่ซิวซุยกระพริบ โจหยวนยิ้ม เจ้ารู้ไหมว่าสมาชิกบางคนได้หายไปจากกลุ่มของเรา ยี่ซิวซุยตกใจกับคำพูดนี้ นางหันไปมอง แน่นอนว่านางพบว่าจิตวิญญาณหลายร้อยคนหายไปจากกลุ่ม หัวใจของนางสั่นไหวเมื่อนางพูดว่า นี่เจ้าตั้งใจจะใช้เวลาบนเขามากกว่าปกติระหว่างทางเพื่อซ่อนสมาชิกบางคนของเราไว้เหรอโจหยวนพยักหน้าข้าซ่อนเอาไว้หลายสิบคนในแต่ละภูเขาหวางเฉินคงไม่รู้แน่เพราะเขาอยู่ไกลเกินไปดังนั้นเขาคงยังไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองนั้นถูกล้อมไปแล้วความสุขปรากฏชัดในดวงตาของยี่ซิวซุยขณะที่นางเม้มริมฝีปากเป็นรอยยิ้ม เจ้านี่ช่างเจ้าเร่จริงๆเมื่อพวกเขาตัดเส้นทางการหลบหนีของกลุ่มหวางเฉินสมาชิกกว่าพันคนก็จะถูกสาราวายุกลืนกินได้อย่างง่ายดายนี่จะตัดพลังบางส่วนของสาราเพลิงโจหยวนหัวเราะเบาๆไม่นานหลังจากนั้นเขาก็โบกมือจิตวิญญาณจำนวนหลายพันคนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาก็หยุดลงเขาหันหลังกลับแล้วพุ่งเข้าหากลุ่มหวางเฉินพลังจิตวิญญาณพุ่งออกไปและกระเพื่อมไปทั่วบริเวณจิตวิญญาณจำนวนหลายพันคนตามมาอย่างรวดเร็วทำให้เกิดภาพที่น่าตกใจอย่างยิ่งฝ่ายวางเฉินสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของพวกเขาในทันทีฮะไอ้พวกโง่แกเชื่อจริงๆหรือว่าข้าจะส่งตัวเองไปที่ประตูหน้าบ้านพวกเจ้าหวางเฉินหัวเราะเบาๆอย่างเย็นชาขณะสั่งโดยไม่ลังเลว่าพวกเราถอยทัพจิตวิญญาณกว่าพันคนเริ่มถอยในทันทีเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ตั้งใจจะต่อสู้กับสาราวายุภารกิจของพวกเขาก็คือเฝ้าดูสาราวายุเท่านั้น ฝ่ายหนึ่งรุกไปข้างหน้าขณะอีกฝ่ายหนึ่งถอยกลับแต่สุดท้ายก็ยังคงรักษาระยะห่างเอาไว้ฝ่ายแรกพบว่าเข้าใกล้ได้ยากมากหวางเฉินอดหัวเราะไม่ได้ขณะที่มองดูโจหยวนที่กำลังไล่ตามพวกเขาอย่างเยาะเย้ยเขารู้สึกตื่นเต้นเหมือนแมวเล่นกับหนูชื่อเสียงของโจหยวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหมู่สาราทั้งสี่เมื่อไม่นานมานี้และเขาก็มีอิทธิพลไม่แพ้หัวหน้าสาราทั้ง3คนแล้วแต่แล้วจะยังไงสิ่งเดียวที่โจหยวนทำได้ก็คือกินฝุ่นของเขา ฟิว ขณะที่เขากำลังหัวเราะอยู่นั้นจู่ๆพลังจิตวิญญาณก็ระเบิดออกมาต่อหน้าต่อตามีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นได้ก่อตัวขึ้นได้ขวางทางพวกเขาเอาไว้เสียงหัวเราะของหวางเฉินหยุดชะงักลงในทันทีเมื่อเขามองดูร่างรายร้อยร่างโผล่ขึ้นมาต่อหน้า เป็นไปได้ยังไงพวกเขามาอยู่ด้านหลังเราเมื่อไรเร็วเข้าทำลายกำแพงจิตวิญญาณให้สิ้นซากซะเขาคำรามจิตวิญญาณนับพันโจมตีอย่างพร้อมเพรียงกันพลังจิตวิญญาณพุ่งเข้าใส่ปราการจิตวิญญาณปราการสั่นไหวอย่างรุนแรงแต่สุดท้ายก็ยังไม่ถูกทำลายในช่วงเวลาสั้นๆนี้เองที่โจหยวนและกองทัพจิตวิญญาณหลายพันคนของเขาก็ตามทันเหงื่อเย็นปรากฏบนหน้าผากของหวางเฉิน รองหัวหน้าศาลาหวางเฉินดูเหมือนว่าเจ้าก็ยังคงประมาทเกินไปโจหยวนแสดงรอยยิ้มเขาไม่เสียเวลาขณะที่ยื่นมือออกไปแล้วโบกมือเบาๆทำลายซะครืดเข็มพลังจิตวิญญาณหลายพันลูกพุ่งเข้าใส่กลุ่มของหวางเฉินราวกับน้ำท่วมโดยข้อได้เปรียบที่ชัดเจนเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดใดๆเลยพวกเขาสามารถบดขยี้กลุ่มของหวางเฉินได้อย่างง่ายดายด้วยพลังอันมหาศาลหนังศีรษะของหวางเฉินรู้สึกชาหนึบเมื่อพวกเขาสัมผัสได้ถึงสายน้ำพลังที่เข้ามาใกล้เขารีบสั่งให้ทั้งกลุ่มต่อสู้กับบูม พลังจิตวิญญาณทั้งสองฝ่ายปะทะกันส่งผลให้เกิดเสียงดังสนั่น ท่ามกลางเสียงดังนั้น จิตวิญญาณนับพันคนที่อยู่ฝั่งวางเฉินกรีร้องอย่างน่าเวทนา จิตวิญญาณของพวกเขาเริ่มจางหายไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นลำแสงที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ถูกส่งออกจากหม้อเพลิงสวรรค์ผ่านกลไกการป้องกัน หลังจากโจมตีหลายละลอก จิตวิญญาณที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่สิบคนก็ดูสิ้นหวังอย่างยิ่ง หวางเฉินกัดฟันแน่นด้วยสีหน้าหม่นหมอง อย่าได้ใจเกินไปนะโจหยวน เจ้าจะต้องหลั่งน้ำตาเมื่อกองกำลังหลักของสาราเพลิงมาถึง โจหยวนไม่สะทกสะท้าน เขามองไปที่หวางเฉินเป็นเวลานานก่อนจะพูดอย่างกระทันหันว่า พวกเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามพวกเราเท่านั้นใช่ไหมล่ะ ลู่เสียวตั้งใจส่งพวกเจ้ามาที่นี่ เพื่อให้พวกเราคิดว่าศาลาเพลิงจะตามมาเร็วๆนี้ นี่เป็นแผนที่จะกักขังข้าไว้ที่นี่เท่านั้น ลูกม่านตาของหวางเฉินหดตัวลง โจหยวนก็หรี่ตาลงเช่นกัน ลู่เสียวกำลังวางแผนอะไรอยู่ หวางเฉินเพียงหัวเราะออกมาอย่างเย็นชาแต่ไม่ได้ตอบกลับ โจหยวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆ ศาลาเพลิงของเจ้า ร่วมมือกับศาลาคีรีเพื่อกำจัดศาลาพฤกษาใช่หรือไม่ หลังจากจัดการกับศาลาพฤกษาเสร็จแล้ว พวกเจ้าจะหันมากำจัดศาลาวายุ หัวใจหวางเฉินสั่นไหว เมื่อความประหลาดใจปรากฏชัดในดวงตาของเขา โจหยวนเข้าใจทุกอย่างทันทีเมื่อสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง เขาไม่คาดคิดเลยว่าลู่เซียวจะมัดระวังตัวมากขนาดนี้ แม้จะเผชิญหน้ากับสาราวายุที่อ่อนแอกว่ามาก แทนที่จะโจมตีโดยตรง ลู่เซียวกลับเลือกที่จะร่วมมือกับกองกำลังกับศาลาคีรี เพื่อกำจัดศาลาพฤกษาให้สำเร็จเสียก่อน เมื่อศาลาพฤกษาถูกกำจัด กองกำลังรวมของศาลาเพลิงและศาลาคีรีก็จะได้เปรียบอย่างแน่นอน โจหยวนจะไม่สามารถตอบโต้ได้ ไม่ว่าเขาจะถือไพ่เด็ดอะไรก็ตาม หลังจากแพ้ในการต่อสู้ครั้งก่อน ลู่เสียวก็กลายเป็นคนรอบคอบมากขึ้น เขาเป็นดังสุนัขแก่ที่สงบนิ่ง เขาส่งหวางเฉินเฝ้าดูสาราวายุด้วยความหวังว่าจะหยุดพวกเขาไหว ท้ายที่สุดแล้วใครๆก็เชื่อว่ากองกำลังหลักของศาลาเพลิงจะมาถึงในไม่ช้า พร้อมกับกลุ่มลาดตระเวนที่คอยเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ใครจะคาดคิดว่าลู่เซียวจะยอมในการไม่โจมตีสาราวายุก่อน เพื่อที่เขาจะหันความสนใจไปที่สาราพฤกษากัน สีหน้าเคร่งขรึมปรากฏออกมาบนใบหน้ายี่ซิวซุย เย่ปิงหลิงและคนอื่นๆ พวกเขายังเข้าใจด้วยว่าเมื่อสาราพฤกษาถูกกำจัดแล้ว ศาลาวายุก็จะไม่สามารถต้านทานพลังที่ร่วมมือกันระหว่างศาลาเพลิงและศาลาคีรีได้ เมื่อตระหนักว่าโจหยวนมองเห็นแผนการของพวกเขา หวางเฉินก็หัวเราะ โจหยวน เจ้าประเมินลู่เซียวต่ำเกินไป มีเพียงความพ่ายแพ้เท่านั้นที่รอเจ้าอยู่ เมื่อสาราเพลิงและสาราคีรีของเรากำจัดสาราพฤกษาเสร็จเรียบร้อย สาราวายุของเจ้าก็จะเป็นรายต่อไป การแสดงออกของโจหยวนไม่สะทกสะท้าน เพลิงจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นรวมตัวกันอยู่ในฝ่ามือของเขา ก่อนที่จะส่งออกไปด้วยการสะบัด เพลิงจิตวิญญาณได้ห่อหุ้มวางเฉินและจิตวิญญาณที่เหลืออีกไม่กี่สิบคนอย่างรวดเร็ว ขณะที่เพลิงจิตวิญญาณกำลังลุกไหม้ จิตวิญญาณวางเฉินและคนอื่นๆก็จางหายไป โจหยวน สาราวายุของเจ้าจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนหว่างเฉินคำรามเสี้ยววินาทีต่อมาจิตวิญญาณของเขาก็กลายเป็นลำแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายวับไปท่าทีโจหยวนเฉยเมยขณะสายตาของเขามองไปรอบๆที่สมาชิกสาราวายุหลายพันคนที่จ้องมองเขาอยู่รอคอยคำสั่งเขาไม่ลังเลขณะโบกมือและคำรามว่าหยุดการรวบรวมเพลิงสุริยะสวรรค์ไว้ก่อนพวกเราจะรีบเข้าไปช่วยสาราพฤกษาและกำจัดทั้งสาราเพลิงและสาราคีรีในทันทีขณะที่เสียงของเขาดังขึ้นดวงจิตวิญญาณของเขาก็พุ่งออกไปโดยมีดวงจิตวิญญาณหลายพันดวงติดตามเขาอย่างใกล้ชิด นอกหม้อเพลิงสวรรค์มีสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยความประหลาดใจดูเหมือนว่าโจหยวนจะเข้าใจเจตนาของสาราเพลิงในที่สุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะต้องเป็นจุดสุดยอดของการแข่งขันนี้อย่างแน่นอนภูเขาทองแดงสีแดงเข้มสง่างามเหนือแผ่นดินราวกับยักษ์ต้นไม้ทองแดงสีแดงที่กระจายอยู่ตามภูเขาก็เปล่งประกายแสงที่แวววาวในขณะนี้การต่อสู้อันเข้มข้นกำลังปกคลุมภูเขาขนาดยักษ์จิตวิญญาณหลายหมื่นคนลอยอยู่กลางอากาศปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าพลังจิตวิญญาณ พุ่งออกไปทำให้เกิดคลื่นสั่นสะเทือนทั่วบริเวณสี่จิตวิญญาณยืนเอามือไพล่หลังที่ศูนย์กลางของกองทัพขนาดใหญ่นี้ที่ด้านหน้าสุดคือลู่เซียวและฮั่นหยวนซึ่งเป็นหัวหน้าสาราเพลิงและสาราคีรีจูหลิงเดินตามหลังไปข้างๆลู่เซียวข้างๆฮั่นหยวนเป็นชายร่างผอมมากคนหนึ่งที่มีดวงตาคู่หนึ่งเปล่งประกายราวกับใบมีดชายผู้นี้มีชื่อว่าเจ้าหยินเขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณของสาราคีรีสำหรับพิธีเปลวเพลิงสวรรค์จากคลื่นจิตวิญญาณอันทรงพลังที่แผ่กระจายออกมาจากร่างของเขาชัดเจนว่าบุคคลนี้ก้าวเข้าสู่สภาวะแปรผันขณะนี้ทั้งสี่คนกำลังจ้องมองอย่างเฉยเมยไปยังจุดหนึ่งในระยะไกล ด้านนอกของภูเขาทองแดงสีแดงมีกำแพงกั้นขนาดยักษ์ที่สร้างจากพลังจิตวิญญาณสามารถมองเห็นชั้นหมอกคล้ายกระแสน้ำวนบนพื้นผิวของกำแพงพลังจิตวิญญาณเกือบหมื่นดวงก็เทพลังจิตวิญญาณของพวกเขาเข้าไปในกำแพงกั้นจากด้านในอย่างต่อเนื่องนี่ก็คือสาราพฤกษา ทางด้านสาราเพลิงและสาราคีรีจิตวิญญาณได้ปล่อยการโจมตีอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดการโจมตีดังกล่าวได้โจมตีกำแพงจิตวิญญาณทำให้เกิดคลื่นยักษ์ มู่ชิงหยานมีความสามารถมากทีเดียวเมื่อคิดว่านางสามารถใช้พลังจิตวิญญาณเหล่าสมาชิกสาราพฤกษาเพื่อสร้างค่ายกลของพายุฝนพันดวงจิตได้จูหลิงอดไม่ได้จะชื่นชมขณะเขาจ้องมองไปที่กำแพงจิตวิญญาณขนาดยักษ์ หากไม่ได้ความช่วยเหลือจากสาราเพลิงสาราคีรีของเราอาจใช้เวลานานแม้ว่าเราจะสามารถเอาชนะสาราพฤกษาได้ก็ตามชายที่ชื่อว่าเจ้าหยินพยักหน้าเห็นด้วยลู่เสียวพูดอย่างเฉยเมยว่า อีกนานแค่ไหนถึงจะทำลายมันลงจูหลิงไม่กล้าปล่อยให้ลู่เซียวรอคำตอบเขาประเมินอย่างรวดเร็วและตอบว่า ข้าเกรงว่าเราต้องใช้เวลาประมาณครึ่งวันลู่เซียวขมวดคิ้ว นานเกินไป แม้ว่าข้าจะส่งวางเฉินไปทำให้สาราวายุล่าช้า แต่โจหยวนก็ฉลาดมาก และอาจจะรู้ตัวแล้วว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ จูหลิงหัวเราะอย่างขมขื่น ค่ายกลพายุฝนพันดวงจิตของมู่ชิงหยางนั้นมีคุณสมบัติในการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก หากพวกเขาตั้งใจจะป้องกันพวกเรา เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทางเลือกเดียวก็คือค่อยๆทำให้พลังจิตวิญญาณของพวกเขาหมดลง ลู่เซียวรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมอีก เขาทำได้เพียงพยักหน้ารับทราบ ไม่ต้องกังวลไปหรอกพี่ลู่ โจหยวนอาจเดาแผนของเราไม่ออก เขาอาจจะยังรอให้สาราเพลิงโจมตีพวกเขาอย่างโง่เขลาอยู่ก็ได้ ฮั่นหยวนหัวเราะ ยิ่งไปกว่านั้นข้ารู้สึกว่าเจ้าประเมินเข้าสูงเกินไป สาราเพลิงน่าจะสามารถบดขยี้สาราวายุได้อย่างง่ายดายหากเจ้าโจมตีพวกเขาในทันที พวกเขาคงถูกกำจัดไปนานแล้ว ลู่เสียวกล่าวอย่างเฉยเมยว่า โจหยวนนั้นยากเกินเข้าใจ พิธีเปลวเพลิงสวรรค์นั้นเดิมทีมีกำหนดไว้ให้ตระกูลเทียนหุนของข้าดูแลในปีนี้ แต่จู่ๆท่านหญิงจี้จิงก็ตัดสินใจเข้ามาแทรกแซงโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้ผู้นำตระกูลต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นพิธีทุกคนสามารถแย่งชิงกันได้ หากข้าทำพลาด การอธิบายเรื่องนี้จะเป็นเรื่องยากมาก ดังนั้นการระมัดระวังให้มากขึ้นอีกสักหน่อยจึงไม่ใช่เรื่องผิดอะไรฮั่นหยวนรู้สึกว่าลู่เซียวกำลังสร้างเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้นสำหรับสาราวายุธรรมดา แต่เขายังเข้าใจว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของผู้นำตระกูลหุนส่วน และลู่เซียวก็ไม่กล้าที่จะประมาท หลังจากที่เราจัดการสาราพฤกษาเสร็จ โจหยวนก็จะไม่มีโอกาสอีก ไม่ว่าเขาจะเตรียมกลอุบายอะไรไว้ก็ตาม ฮั่นหยวนหัวเราะ ลู่เซียวพยักหน้า เขาเร่งจูหลิงและเจ้าหยินว่า เพิ่มการโจมตี และทำลายกำแพงจิตวิญญาณโดยเร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้กำจัดสาราพฤกษาซะ จูหลิงและเจ้าหยินไม่กล้าชักช้า จิตวิญญาณระดับสภาวะแปรผันทั้งสองลงมือด้วยตนเอง สั่งคลื่นพลังจิตวิญญาณที่โกรธเกรี้ยวครั้งแล้วครั้งเล่าพุ่งชนกำแพงจิตวิญญาณขนาดยักษ์นั้น เมื่อการโจมตีของสาราเพลิงและสาราคีรีทวีความรุนแรง สาราพฤกษาก็ยิ่งรู้สึกกดดันมากขึ้น มู่หลิวยืนอยู่บนยอดเขา ใบหน้าหล่อเหลาของเขาเต็มไปด้วยความเยือกเย็น สาราเพลิงและสาราคีรีจับมือกันอย่างกระทันหันเพื่อโอบล้อมพวกเขาเอาไว้ทำให้พวกเขาตั้งตัวไม่ทัน ท้ายที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดหลายปีของพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ ไม่เคยมีพิธีใดขมขื่นเท่าครั้งนี้มาก่อน มู่หลิวกัดฟันแน่นด้วยความโกรธก่อนจะหันไปทางก้อนหินที่อยู่ด้านหลังเขา ซึ่งมู่ชิงหยานนั่งอยู่ นางกัดฟันแน่นขณะที่นางสั่งให้จิตวิญญาณแห่งสาราพฤกษาหมื่นคน เติมเต็มจุดต่างๆในปราการป้องกันอย่างต่อเนื่อง โดยพยายามป้องกันการโจมตีอย่างสิ้นหวัง แต่เมื่อเวลาผ่านไป มู่หลิวเริ่มเห็นจิตวิญญาณของสมาชิกสาราพฤกษาจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนเป็นเส้นแสงหายไป มันคือกลไกป้องกันของหม้อเพลิงสวรรค์ที่จะเปิดใช้งานเมื่อจิตวิญญาณอ่อนแอลงไปถึงระดับหนึ่ง หากยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ก็เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะถูกกำจัดลง มู่หลิว เราจะทนอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว มู่ชิงหยานสาปแช่ง มู่หลิวเกาหัวอย่างเก้ๆกังๆขณะที่แสดงรอยยิ้มขมขื่น หากเขามีร่างกายเป็นกายภาพ รากฐานพลังอยู่ที่แข็งแกร่งของเขาอาจจะช่วยให้สามารถพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูในการต่อสู้ได้ ช่างน่าเสียดาย เขาเป็นเพียงจิตวิญญาณที่เข้าถึงขั้นกายภาพเท่านั้น แม้ว่าเขาจะพุ่งเข้าไปโจมตี เขาก็จะถูกกำจัดในทันที มู่หลิวพูดอย่างหมดหนทาง ข้าทำอะไรไม่ได้เลย ใครจะไปคาดคิดว่าพวกเขาจะไร้ยางอายขนาดนี้ มาจัดการสาราพฤกษาของเราก่อน นี่มันช่างไร้เหตุผล มู่ชิงหยานจ้องมองเขา ไม่ใช่เพราะเจ้าถูกโจหยวนหลอกให้ร่วมมือกับสาราวายุหรอกเหรอ มู่หลิวยักไหล่ พูดตอนนี้เราจะทำอะไรได้เหรอ เราทำได้แค่รอให้สาราวายุรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ แล้วมาช่วยเหลือพวกเรา มู่ชิงหยางบ่นพึมพำ แต่ข้าเกรงว่าโจหยวนจะยังคงโง่เขลาที่จะรอให้สาราเพลิงโจมตีพวกเขาอยู่ แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เขาก็อาจไม่กล้านำสาราวายุมา เพราะทั้งสาราเพลิงและสาราคีรีก็อยู่ที่นี่ มู่หลิวส่ายหัว ถ้าโจหยวนเป็นคนแบบนั้น เขาคงไม่กล้าฆ่าฟางอ้าว เขาอาจจะดูอ่อนโยนก็จริง แต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก ข้าหวังว่าเจ้าจะคิดถูก มู่ชิงหยานพยักหน้าเล็กน้อย นางไม่ได้พูดอะไรต่อ หันความสนใจไปกับการกำกับสาราพฤกษาแทน นางจำเป็นต้องดูแลค่ายกลพายุฝนพันดวงจิตด้วยตนเอง ไม่เช่นนั้นมันจะพังทลายลงหลังจากผลการโจมตีของศัตรูในไม่ช้า แต่นางรู้ดีว่าแม้แต่ค่ายกลเช่นนี้ก็ยังคงอยู่ได้ไม่นาน ภายใต้แรงกดดันมหาศาลนี้ การแตกสลายของค่ายกลเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น นางทำได้เพียงภาวนาให้โจหยวนฉลาดขึ้นอีกนิด ครึ่งวันผ่านไปอย่างเงียบๆ ในขณะที่สาราพฤกษาต้องอดทนอย่างแสนสาหัส ค่ายกลที่โอบล้อมรอบสาราพฤกษาไว้ก็เริ่มเลือนลางลงเหมือนเยื่อบางๆ ใครๆก็เห็นได้ว่าสาราพฤกษาใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว บนท้องฟ้าจูหลิงถอนหายใจด้วยความโล่งใจ กำแพงจิตวิญญาณควงจะพังทลายหลังจากการโจมตีอีก 2-3 ครั้ง และหากไม่มีเกราะป้องกันนี้ สาราพฤกษาจะต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของสาราเพลิงและสาราคีรี หัวหน้า สาราพฤกษาจะเสร็จเราแล้ว จูหลิงมองไปที่ลู่เซียวด้วยรอยยิ้มพอใจ ลู่เซียวพยักหน้ารับทราบขณะที่ท่าทางของเขาผ่อนคลายลง เมื่อสาราพฤกษาพ่ายแพ้ สาราวายุก็จะกลายเป็นเหยื่อล่อที่ง่ายดายเหมือนปลาที่ถูกหั่นในเขียง โจหยวน กระต่ายก็ยังคงเป็นกระต่าย ไม่ว่าจะกระโดดไปมาสักแค่ไหน เมื่อสิงโตที่หลับไหลได้ตื่นขึ้น กระต่ายก็จะต้องตาย รอยยิ้มจางๆปรากฏบนมุมปากของลู่เซียว แต่การแสดงออกของจูหลิงและเจ้าหญิงก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน พวกเขาหันศีรษะไปพร้อมเพรียงกัน การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียด เมื่อพวกเขามองไปในทิศทางหนึ่ง เมื่อฮั่นหยวนเห็นว่าพวกเขาหันศีรษะไป เขาก็ถามว่า มีอะไร แต่คำพูดของเขาหยุดชะงักอย่างกระทันหันก่อนจะพูดจบ ดวงตาของเขาหดลงขณะมองไปยังระยะไกล ซึ่งจิตวิญญาณหลายพันคนกำลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลู่เซียวมองด้วยท่าทางเย็นเยือกขณะที่มุมปากของเขากระตุก ความหนาวเย็นในดวงตาของเขาแทบจะทำให้บรรยากาศกลายเป็นน้ำแข็ง ศาลาวายุมาที่นี่แล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 331 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหโจหยวนมาแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งเพื่อให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ